สวัสดีชาว Warzone Mobile ยินดีต้อนรับสู่การอัปเดตล่าสุดใน patch 4.5 ที่พาให้ใจหวาดเสียว นึกว่าจะโดนเลี้ยวหนีซะแล้ว แม้จะช้าไปนิดหน่อย แต่ในที่สุดก็กลับมาครับ แล้วคราวนี้มีอะไรใหม่บ้าง ไปร่วมพูดคุยกันครับ หลังการอัปเดต WarZone Season 3 Reloaded บน PC เมื่อวันที่ 1 พฤษภาที่ผ่านมา สร้างความเคว้งคว้างให้ชาว Warzone Mobile เป็นวงกว้าง เพราะโดยปกติหลัง PC อัปเดตไม่นาน ฝั่ง Mobile ก็จะได้รับการอัปเดตเพื่อลุ้นบั๊กใหม่ ว่าจะติดมาด้วยไหม <laughs> แซวเล่นนะครับ แต่รอบนี้เงียบกริบวันก็แล้ว 2 วันก็แล้ว ไม่มีท่าทีของอัปเดตใหม่บน Android และ iOS จนคอมมูฝั่ง mobile เริ่มลุกเป็นไฟ จากความคิดเห็นว่าตัวเกมจะไม่มีอัปเดตต่อไปอีกแล้ว ตามด้วยประโยคสุดคลาสสิกว่าเกมกำลังจะปิดตัว แน่นอนว่ามันก็แบ่งเป็น 2 ฝั่งครับ คนที่ว่าปิดก็ว่าไป ฝั่งที่ว่าจะไปต่อมันก็มี อย่าง creator สายลึกที่อ้างถึงสิ่งที่ได้คุยกับวงใน ว่ายังไม่มีความคิดที่จะปิด Warzone Mobile ในเร็วๆนี้ และยังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงตัวเกมให้เข้ากับ IW9 Engine ตามที่เราเคยคุยกันในคลิปที่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าในวันนั้นมันก็เป็นแค่ข่าวลือที่ยังไม่มีการยืนยันใดๆจาก Official จนคืนวันที่ 6 ส่งถึงเช้าวันที่ 7 พฤษภาคม สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีการปล่อยอัปเดตใน store ของทั้ง 2 แพลตฟอร์ม สร้างความตื่นเต้นให้กับชาว mobile เป็นวงกว้าง อัปเดตนี้จะมีการดาวน์โหลดในเกมต่ออีก 2 กิกหน่อยๆ ซึ่งตามความเห็น patch 4.5 นี้ เมนูและโหมดต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิม เอาจริงๆ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรฮะนะ และโดยรวม gameplay ในโหมด Mosh Pit ก็ดูราบรื่นดี ไม่มีบั๊กไม่มี lag หรือว่ามีค้างเด้งออกแต่อย่างใด ท่าทางจะเริ่มจับทางถูกแล้วนะ อัปเดตหลังๆ ไม่มีบั๊กมา 2-3 รอบแล้ว หรือใครเจอบั๊กแบบไหนกับอุปกรณ์อะไร คอมเมนต์แจ้งกันไว้หน่อยนะครับ เรื่องที่เปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดก็คือ cutscene ก่อนเข้า Rebirth Resurgence ที่ก็ดูดีมี movement ของ scene มากขึ้นกว่าเดิม มีส่งปืนให้กันอีกด้วย ซึ่งนี่ก็เป็น cutscene เดียวกับที่ใช้กันอยู่บน PC แม้จะดึงดูดและดูมีชีวิตชีวามากขึ้นก็จริง แต่อย่าลืมแก้กราฟิกให้ด้วยนะ แสงสียังดูลอยๆอยู่เลย อีกเรื่องคือเมนูเปิดกระเป๋าแบบใหม่ที่ดูง่ายและก็โล่งขึ้น ซึ่งไม่ได้ชินกับของเก่าไปแล้ว แต่เปลี่ยนใหม่แบบนี้พี่ก็พร้อมรับหมด จะขอของอะไรจากเพื่อนก็ไม่ต้องโยนออกมา แต่เดิมเนี่ยจะเอาเงินต้องโยนออกมาข้างนอกแล้วก็ mark ไว้ ซึ่งจาก patch note ก็ได้ระบุถึงการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วระหว่างเล่น ทั้งการทิ้งเงิน ทิ้งกระสุน หรือว่าขอไอเทมต่างๆจากเพื่อนร่วมทีม และมีการพูดถึงกระเป๋าพกพาหลากหลายรูปแบบ อย่างกระเป๋าใส่เกราะ กระเป๋ากระสุน กระเป๋าอุปกรณ์ภาคสนาม เข็มขัด killstreak ที่จะทำให้เราเก็บของแต่ละอย่างในจำนวนที่มากขึ้นกว่าเดิมได้ เริ่มจะโหดแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันเก็บได้จากที่ไหนอะกระเป๋าพวกนี้ หรืออาจจะทยอยเข้ามาที่หลัง ยังไงก็คงต้องตามกันต่อ Patch Note ยังแจ้งถึงการแก้ไขบั๊กอัปเดต Guest Account หรือบัญชีชั่วคราวให้สามารถทำได้สะดวกขึ้นแล้ว <laughs> ไอของเดิมอะที่มันอัปเดต Account ไม่ได้ คือบั๊กเหรอเนี่ย แอดคิดว่าเขาบังคับให้ไปสมัครหน้าเว็บซะอีก แล้วหลายคนที่ไปสมัครที่เว็บเนี่ยก็ไม่ผ่านอีกด้วยนะ เสียไปหลายบัญชีเลย สรุปฟังก์ชันอัปเดต Account เขาแก้ให้แล้วนะครับ และตั้งแต่อัปเดตครั้งใหญ่ Black Ops 6 ก็มีหลายอย่างถูกตัดออกจาก Rebirth Resurgence แต่เสียงที่หลายคนคุ้นเคยและคิดถึงกลับมาแล้ว UAV Tower กลับมาประจำการที่ Rebirth กันอีกครั้ง แพทนี้สายดักสามารถปฏิบัติการเฝ้าเสากันได้แล้ว ตอนแรกแอดคิดว่า UAV Tower เนี่ยจะอยู่แค่ที่โซน Chemical Engineering ตึกวิศวกรรมเคมีเท่านั้นที่ไหนได้อยู่กระจายไปหลายที่เลย แต่จุดสำคัญที่มันเคยอยู่อย่าง Control Center กลับยังไม่มี แต่ก็ไม่แน่ของมันเคยตั้งอยู่นะ เดี๋ยวคงกลับมา และด้วยความจำเป็นที่จำนวนผู้เล่นฝั่งโมบายช่วงหลังดูจะลดลงไปพอสมควร จะด้วยความต้องการสเปคที่สูง เกมใหม่เปิดตัว หรืออะไรก็แล้วแต่ทว่าทีมพัฒนาเหมือนจะเข้าใจปัญหานี้ เมื่อผู้เล่นมันน้อยก็ต้องอาศัยบอทร่วมจับคู่ด้วย เกมเมอร์ก็บ่นครับ บอทเยอะน่าเบื่อ แต่วันนี้หลังอัปเดตถ้าเจอบอทอาจต้องคิดใหม่ โว้ ยิงบอทน่าเบื่อใช่ไหม เดฟจัดให้
Oh no!
บอทเวอร์ชัน 4.5 เหมือนจะมากับความคลั่ง ไม่แน่ใจคิดไปเองหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ยืนแลกกันเนี่ยมีสิทธิ์หลับได้ แม้ว่าบอทในอัปเดตนี้จะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นก็จริง แต่ที่แน่ๆ คือยิงโหดครับ ยืนบวกกันนิ่งๆ หลังพิงพื้นชัวร์แล้วก็หันไวยิงไวอีกด้วย จะเก็บบอทเนี่ยต้องใช้ฝีมือเพิ่มขึ้นหน่อย ถ้าปล่อยยิงชิว โดนซิลเห็น
Dude, crap!
ยังไงขอเสียงสนับสนุนจากท่านที่คิดว่า patch เนี้ยบอทโหดขึ้นจริงๆหน่อยครับ อัปเดตนี้ถือว่าปลดล็อกความอึมครึมไปได้อีกเปราะ รวมถึงเป็นการต้อนรับการกลับมาเคลื่อนไหวของช่องทาง Official Warzone Mobile ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวมาเป็นเดือนๆ
No.
คือถ้าไม่มีอัปเดตอะไรก็อาจจะไม่สื่อสารกับเกมเมอร์เลยว่างั้น ซึ่งอัปเดตนี้จะเรียกว่าซีซั่น3 Reloaded ได้หรือเปล่า ก็น่าจะไม่เต็มปาก Official ยังไม่เรียกแบบนั้นเลย ซึ่งก็อาจมองไปถึงแนวทางการอัปเดตในอนาคตของ Warzone Mobile ได้ ที่อาจเริ่มไม่ต้องสอดคล้องกับ PC Console ของบางอย่างไม่ต้องมีใน mobile ก็ได้ และนั่นก็อาจหมายถึงแผนที่ใหม่ที่เป็นแผนที่หลักก็อาจจะไม่มี แต่จะใช้วิธีแก้ไขแผนที่ที่มีอยู่ และเพิ่มลูกเล่นบางอย่างใส่เข้ามาแทน เฮ้ย อย่าให้เป็นแบบนั้นเลย ที่จริงชาว Warzone Mobile ก็อยากได้อะไรใหม่ๆล่ะครับ แต่แนวโน้มปัจจุบันมันทำให้มองได้แบบนี้ ซึ่งหากทีมพัฒนาเขามีมากเพียงพอ หรืออยู่ในจุดที่แก้บั๊กจนน้อยลงมากๆแล้ว ของใหม่ทั้งหลายที่น่าจะเข้าชาว mobile ทุกคนก็คงมีโอกาสได้สัมผัสไปด้วย แต่ตอนนี้คงได้เอาแค่เล่นลื่นๆไม่มีบั๊ก และถ้าจะให้ดีก็แก้ไขเปิดทางให้มือถือสเปคกลางเล่นได้ด้วย เรียกคนได้อยู่ถ้าทีมพัฒนาปรับจูนได้อะนะ
Yeah.
เอาใจช่วยทั้งทีมพัฒนาและเกมเมอร์ครับ ยังไงก็ต้องไปกันต่อ และเนี่ยก็คืออัปเดต patch 4.5 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา เล่นแล้วรู้สึกยังไง มีความคิดเห็นยังไงกับ patch นี้ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งที่กดได้ ฝากคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณครับ